สวัสดีครับ วันนี้เรากลับมาพบกับรายการเกษตรพึ่งพาตนเองเพื่อความยั่งยืนนะครับ วันนี้เรายังอยู่ในเรื่องของกล้วยที่เป็นเรื่องกล้วยกล้วยสำหรับเรานะครับ จากที่ตากล้องเขาได้มีการแพนกล้องแล้วก็ให้ดู กล้วยดงนี้นะครับ ที่ผมปลูกไปนะครับว่า มันทำไมถึงออกเครือไล่เลี่ยกันเลยนะครับ มีเครือที่แบบว่าออกแล้วอันนี้ปีสุดแล้วเดี๋ยวผมจะตัดเอาไปจิ้มไปต้มจิ้มน้ำพริกนะครับเย็นนี้นะครับ ส่วนอีกอันนึงตัวเครือโน้นนะครับ ก็กำลังที่จะออก เขาเรียกว่าเออเขาเรียกว่ากำลังปลีเนี่ยกำลังจะสุดนะครับ แล้วก็ยังจะมีอีกเออ สองต้นนะครับสองต้นที่กำลังแทง แทงปลีนะครับ ก็จะไล่เลี่ยกัน ซึ่งผมจะมีกล้วยกินที่เรียกว่าเอ่อ ต่อเนื่องกันเลยนะครับ อย่างสมมุติตัวนี้แก่ไปประมาณสัก หนึ่งถึงสองสัปดาห์แล้ว เครือนี้ก็จะเริ่มแก่นะครับ ก็จะมีกล้วยที่เขาเรียกว่าหมุนเวียน แล้วก็จะ ถ้าเกิดใครทำเพื่อการค้าหรือว่าทำเพื่อการตลาดเนี่ย มันก็จะมีกล้วยออกสู่ตลาดได้ตลอดเวลานะครับ ซึ่งเทคนิคตรงนี้เองที่อยากบอกก็คือหนึ่งเลยในเรื่องของการที่ว่าเราฉีกกฎในเรื่องของการที่ว่า เราไม่ได้เคยเราเราเขาเรียกว่า กล้วยจากเดิมหนึ่งหลุม ต่อหนึ่งหน่อนะครับ มันก็จะได้เป็นหนึ่งต้น แล้วก็จะมีหน่อแตกข้างขึ้นมานะครับ เหมือนอย่างตัวอย่างต้นนี้นะครับ ถ้าสมมุติเรา เราปลูกนะครับ เราปลูกว่า กล้วยหนึ่งหลุมหนึ่งหน่อนะครับ อ่าดงกล้วยตรงนี้มันก็จะมีแค่หนึ่งต้น แล้วก็มีหน่อขึ้นมา ซึ่งมันจะพอไอ้พวกนี้ถูกตัดไปนะครับ ต้นใหม่นะครับ พวกนี้กว่าจะมีผลก็อีกประมาณสักแปดเดือนนะครับ แต่ถ้าเกิดใช้วิธีที่ผมอ่าจะมาเล่าสู่กันฟังวันนี้ก็คือ หนึ่งหลุมเราทำไมไม่ปลูกให้มันหลายๆหน่อนะครับ ปลูกทุกมุมหมายถึงว่า ในดงตรงนี้นะครับ กล้วยเนี่ยมันปลูกระยะชิดได้ เพราะว่า อย่างของผมเองผมจะปลูกห่างตรงนี้นะครับ หนึ่งเมตรนะครับ ห่างกันเนี่ยประมาณหนึ่งเมตรก็จะอยู่ในดงเดียวกันอยู่ใกล้ชิดกันแบบนี้แต่ในของหลุมของผมเองนะครับผมใส่ไปอย่างตรงอ่านี้เองนะครับใส่ไปสองหน่ออย่างนี้มันโตมันโตไม่พร้อมกันเพราะว่าไอ้ต้นนี้มันปลูกหน้าแล้งแล้วทีนี้มันประดาหน้าฝนพอดีมันก็อวบ โตไวหลุมหนึ่งเนี่ยผมปลูกลงไปเลยนะครับอย่างหลุมเนี้ยสองหน่อแล้วตรงนู้นก็สองหน่อตรงนี้ก็เหมือนกันก็ใส่ไปสองหน่ออ่ะ พอมันโตขึ้นมาเห็นไหมครับ ต้นนี้ต้นนี้ โตมาพร้อมกันปลูกมาพร้อมกันต้นนี้โตไปพร้อมกันโตไปพร้อมกันมีเครือไล่เลี่ยกันแล้วก็ มีในเรื่องของ กล้วยที่ออกสู่ตลาดแบบอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ แล้วกล้วยเนี่ยปลูกระยะชิดเองเนี่ยไม่มีปัญหาเพราะว่าอะไรเดี๋ยวเราตัดแต่งใบดูในเรื่องของใบที่มันจะสะกันเพราะว่าเราต้องประกันในเรื่องของโรคที่มันมานะครับอาศัยที่อยู่ในต้นกล้วยไม่ว่าจะเป็นโรคเชื้อราพวกหนอนกออะไรพวกนี้นะครับถ้าเกิดเราสางแล้วทำความสะอาดดีๆนะครับ ก็จะช่วยในเรื่องของการลดโรคที่จะเกิดกับกล้วยได้เพราะว่ากล้วยเนี่ยมีโรคที่หลักๆเลยเจอกันก็คือไตพายนะครับอ่าแล้วก็หนอนกอนะครับ ไตพายสาเหตุนะครับเกิดจาก เชื้อรานะครับส่วนหนอนกอนะครับมีหนอนเข้าไปแล้วก็เจาะกินลำไส้ ของกล้วยเข้าไปมันทำให้กล้วยเนี่ยค่อยๆตายใบเหลืองอาการจะไม่เหมือนกันหนอนกอก็คือว่า ถ้าเราจะกำจัดเขาเนี่ยไอ้พวกใบพวกนี้เราต้องสางมานะครับแล้วก็ทำความสะอาดอ่าเดี๋ยวเนี่ยวันหยุดเดี๋ยวผมคงต้องทำความสะอาดแต่วันนี้มาแชร์ในเรื่องของประสบการณ์ที่ทำให้เห็นได้จริงนะครับจากกล้วยเนี่ยหลังบ้านข้างบ้านปลูกยังไงให้มีกล้วยที่ ออกได้อย่างต่อเนื่องนะครับก็ลองเอาเทคนิคนี้ไปนะครับก็คือระยะห่างของผมเนี่ยปลูก ไว้ หนึ่งเมตรแต่รอบนะครับผมปลูกไว้ทั้งหมดแปด รวมกันตรงนี้นะครับแปดหน่อนะครับก็จะทำให้กล้วยเนี่ยขึ้นมา มีทั้งหมดแปดต้นเลยสอง สี่ หกแล้วก็เนี่ยแปดอยู่อย่างเงี้ยนะครับ จริงๆต้นนั้นมันมันมันแกลนนะครับที่เห็นนะตรงนั้นไปมันก็แกลนนะครับ ก็ประดาหน้าแล้งก็เป็นไงครับเทคนิคที่นำมาแชร์กันตรงนี้ก็หวังว่าน่าจะเป็นในเรื่องของอ่า แชร์ประเด็นที่เฮ้ยมีคนสนใจว่า ไอตัวของ กล้วยเราจะปลูกยังไงให้มันมีแบบออกมา รุ่นหนึ่งแล้วก็มี ในเรื่องของ เครือเนี่ยมันตกเครือไล่เลี่ยกันก็ลองเอาวิธีนี้ไปปรับใช้ที่สวนของตัวเองนะครับก็จะได้มีกล้วยออกอย่างต่อเนื่องเลยนะครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณทุกท่านอีกครั้งที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับไม่ว่าจะเป็นสมาชิกเก่าหรือสมาชิกใหม่ส่วนสมาชิกใหม่ที่เพิ่งเข้ามาติดตามรับชมอย่าลืมกดติดตาม subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจและติดตามคลิปวิดีโอใหม่ที่ทางสวนลีลาวดีจะนำมาฝากกันในครั้งถัดไปวันนี้ผมต้องกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ